ตารางนะคะ แสดงจำนวนนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยสองคนนะคะที่ลงเรียนวิชาเลือกคนละสองวิชานะคะอยากทราบว่า ความน่าจะเป็นที่นักเรียนจะเลือกลงวิชาเกาหลีหรือดนตรีสากลหรือมาอีกแล้วแสดงว่า นับทั้งเกาหลีแล้วก็นับทั้งดนตรีสากล นะคะ เลือกเรียนสองวิชานะคะแสดงว่าเลือกคนละสองวิชาเนี่ยมีเกาหลีอย่างเดียวก็นับมีดนตรีสากลอย่างเดียวก็นับหรือเรียนทั้งสองก็นับนะคะเพราะฉะนั้นมาดูที่ทั้งหมดก่อนเหตุการณ์ทั้งหมดก่อน เหตุการณ์ทั้งหมดคือเรียนอะไรก็ได้ค่ะ นะคะ ยี่สิบหกตัวเนี้ย คือเรียนภาษาเกาหลีกับเรียนว่ายน้ำ นะคะมียี่สิบหกคนยี่สิบแปดคนเนี่ยเลือกเรียนภาษาเกาหลีและดนตรีสากล ยี่สิบสามคนเลือกเรียนถ่ายภาพและว่ายน้ำยี่สิบห้าคนนี้เลือก เลือกเรียนถ่ายภาพแล้วก็ดนตรีสากลเพราะฉะนั้นนะนักเรียนทั้งหมด นะคะไม่จำเป็นต้องมาบวกกันเพราะว่าเขาบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือหนึ่งร้อยสองคนนั่นเอง นะคะ จำนวนนักเรียนคือหนึ่งร้อยสองคนส่วนเหตุการณ์ที่สนใจมีใครบ้าง เหตุการณ์ที่สนใจคือมีเกาหลีก็ได้ถูกไหมมีเกาหลีอย่างเดียวก็ได้มีดนตรีสากลอย่างเดียวก็ได้หรือมีทั้งสองก็ได้อ่ะ ยี่สิบหกค่ะมีเกาหลี นะคะยี่สิบแปดมีทั้งเกาหลีและดนตรีสากล ส่วนช่องยี่สิบสามคนตรงนี้นะคะเรียน ถ่ายภาพแล้วก็ว่ายน้ำซึ่งไม่มีทั้งสองเพราะฉะนั้นเราจะไม่นับส่วนยี่สิบห้าคนอ่ามีดนตรีสากลนับนะคะแสดงว่าเหตุการณ์ที่สนใจ คือยี่สิบหกคนค่ะ บวกยี่สิบแปดคนและบวกยี่สิบห้าคนนะคะบวกกันแล้วนะคะได้เท่ากับ เจ็ดสิบเก้าอ่า ความน่าจะเป็นจะเท่ากับ เจ็ดสิบเก้าหารด้วยหนึ่งร้อยสองค่ะ ตัดทอนได้ไหมนะตัดทอนไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นนะตอบข้อคอควายนั่นเองนะคะ